พอเราตัดแล้วทีเนี้ย เราก็จะใช้คีบ ส่วนไฟนะครับถ้าคีบ เอาพลาสติกออกมันจะเป็นถุงพลาสติกใช่ไหมครับเซตพยายามคีบแล้วก็ให้ด้านสีข้าวเนี่ยครับขึ้นด้านบนนะครับเซตเรามาเปิด
เป็นหม้อ
แล้วก็ใส่ไป
ให้สีข้าวลอยน้ำข้างบน
ไอ้สีข้าวลอยน้ำแต่ว่าขึ้นอยู่อันนี้มันอาจจะเอียงน้ำนะแต่ว่าเราจะตัดมันยอดก้อนเล็กลง
อยู่กับ วิธีตัด
ใช่ครับ เนี่ยมันจะติดอยู่ในกระดาษไอ้พลาสติกมันจะติดเนี่ย แต่เราก็จะใส่ไปในถุงในนี้เลย
ถ้าคนเล็กก็ได้หมดเลยนะ
ได้หมดครับได้หมดแต่ทีนี้ในอัตราในการใส่นะครับเราจินตนาการพันนี้เลยครับนี่ขนาดหม้อใช่ไหมครับเราวาดเป็นเลขบวกเลย
ตั้ง น้ำเปล่า
วาดเป็นเลขบวกเสร็จทีเนี้ยเราใส่1ใน4ก็คือในช่องสมมุติเรากากบาทเป็นสี่เหลี่ยมมันจะเป็นช่อง
จ่ายจ่ายคิดว่าเจ้ายี่ใส่นึ่งในสิ
เราก็ใส่ให้เต็มเนี่ย ใช่ครับ1ใน4แต่ทีนี้เราพอว่าเราใส่ปุ๊บ เราก็ใช้ปิดปากไว้เลย
เป็นปลา โอ้ซึ่งมีแค่กี่คนโม่นี่
นี่ ไม่สมมุติคือมันจะต้องเต็ม1ใน4นั่นนะครับใช่ไหมครับแค่นี้เองแต่ทีนี้เราก็จะตั้งไว้ในอุณหภูมิห้อง
ค่ะที่ได้ อุณหภูมิห้อง
1 เดือน จนเส้นใหญ่เมื่อที่นกกุ๊กบอกมันจะแตกออกตามผาเมื่อกี้มันจะแตกข้าวทางนี้เลยแล้วเราก็กรอง เส้นนำไปใช้ใช่ไหมครับพอนำไปใช้ทีนี้ขั้นตอนนี้สมมติมันเลื่อใช่ไหมครับถ้าเลื่อเราแบบนี้เลยครับวิธีใช้ถ้าเลื่อเราขยี้
ขยี้
ขยี้
ขยับห้อง
เนี่ยเราขยี้ พอขยี้เนี่ยเชื้อมันจะเดินอยู่ในนี้ตลอดก็คือเราก็ปิดปากทุ่งทั่วไป
ปิดปากทุ่งยกไว้เรา
ยกไว้มัด
ทำได้แล้ว
ใช้ไว้เราเอาไว้